ทอผู้เฒ่าบ่ได้พาไปเที่ยวไสครับมื้อนี้ครับ มาดีครับ วัดมาลานาทีหรือวัดบ้านน้ำจันครับ มาชวนพี่น้องเอาบุญเพราะเชื่อว่าบุญเท่านั้นอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง มาชวนพี่น้องเฮ็ดบุญทอดกฐินกัน บริเวณหัววัดท่ามาลานาทีหรือวัดน้ำจัน วัดท่ามาลานาที น้ำจัน ทางด้านทิศตะวันออกนี่ก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลตำบลกมลาไสยกำลังออกดอกเหลืองอลามงามตาทีเดียว ร่มรื่นดี บริเวณกลางเดินวัดมีต้นไทรย่อยเนาะ เป็นฮ่มร่มครึ้มเย็นสบายดี มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ทางทิศตะวันตกของบริเวณเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับโอ้ที่เลียวเห็นอยู่หม่องผลคือศาลาการประเรียน บริเวณสะอาดสะอาดร่มรื่น ต้นไม้ต้นไหล ฮ่มเย็นสบายดีครับ ฮ่มโพธิ์ใหญ่ครับ หัวด้านในของวัดเพิ่นทาสีเหลืองอลาม หม่องนี้เป็นประตูโค้งทางทิศตะวันตกครับพี่น้องครับ ป้ายต้อนรับขนาดใหญ่เฮ็ดไว้สองด้านเลยครับ นี่เป็นบริเวณหัววัดทางด้านหน้านะครับ ติดถนนเส้นนี้แหละครับอำเภอกมลาไสย บริเวณบ้านน้ำจันแล้วก็สิเลยออกไปพูนครับบ้านเขาหลามบ้านเสมาบ้านหนองแปนต่อไป นี่ภาพถ่ายจากมุมไกลการสัญจรไปมาสะดวกสบายครับ มาคุยครับไวยาวัจกรวัดแล้วก็ถือว่าเป็นประธานชุมชนนะให้เพิ่นบอกสู่ฟังครับ
ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำจันและพ่อแม่พี่น้องที่ชม YouTube ของพ่อผู้เฒ่าพาเที่ยวที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมสุพจน์สกุลไพบูลย์ ไวยาวัจกรวัดและประธานชุมชนน้ำจันหมู่ที่ 7 2 ปีที่แล้วปี 2564 และปี 2565 กับผมกับพี่น้องได้พากันทำบุญกฐินสามัคคีนำรายได้ทั้งหมดมาปรับปรุงปฏิสังขรณ์วัด ปีนี้ปี 2566 กับมีคุณแม่สมพงษ์กุดแถลง สกุลเดิมเล่าพุ่มเงิน เป็นเจ้าภาพกฐินก็คือประธานกฐินเอกสีนำกฐินมาทอดถวายในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 11 12 พฤศจิกายนที่สิฮอดนี้ดังนั้นผมจึงขอเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮาและบ้านใกล้บ้านไกลได้มาร่วมทำบุญกฐินกับคุณแม่สมพงษ์กุดแถลง ในวันที่ 11 จึงเป็นวันโฮมนั่นก็จะมีช่วงบ่ายได้แห่องค์มหากฐิน ผมจึงขอเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮาและใกล้เคียงได้บูชาผ้าไตรตามกำลังศรัทธาร่วมขบวนแห่ 2. บูชาเสื้อสีขาวที่ผมใส่ตัวละ99 บาทร่วมขบวนแห่รอบหมู่บ้าน รายได้ทั้งหมดจะนำมาปรับปรุงปฏิสังขรณ์วัดคือเก่า อันดับแรกที่เทข้างกำแพงด้านในเป็นรูปตัว L ประมาณจะ1 เมตร เพื่อให้ลูกหลานได้เคารพสักการะไหว้บรรพบุรุษสงกระดูก จังบ่ยากเวลาเขาไปกราบไปไหว้กัน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาทุกครัวเรือนก็ขออ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องบ้านเฮาเคารพนับถือก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีลาภสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป สวัสดีครับ